แม่อย่าขยับ แม่คะ พ่อทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ไหนต้องมาดูแลแม่อีก แม่ไปกวนพ่อแบบนี้พ่อก็ไม่ได้นอนสิคะ
แคนดี้แต่แม่หิวน้ำนี่
แม่หิวน้ำเหรอ ก็แสดงว่าแม่หายป่วยแล้วดิ รีบออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะ งานที่บ้านเนี่ยยังมีให้ทำอีกเพียบ
คุณเคยโดนทำร้ายอย่างรุนแรงด้วยคำพูดของลูกหรือเปล่า
หนูไม่อยากให้แม่ไปด้วยอ่ะ
แคนดี้ครับ งานกีฬาครอบครัวแบบเนี้ยพ่อกับแม่ก็ต้องไปด้วยสิครับ
ใช่ค่ะไปแคนดี้
หนูไม่อยากให้แม่ไปด้วย แม่สวยก็ไม่สวย ทำงานก็ไม่เก่งเท่าพ่อ ถ้าแม่ไปด้วยเนี่ย หนูคงโดนเพื่อนหัวเราะเยอะแน่ หนูอายอ่ะ
แคนดี้ทำไมหนูพูดจากับแม่แบบนี้อะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ